ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 เนื่องในอภิรักษ์ขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานพระรูปและลายพระหัตถ์เชิญพุทธศาสนสุภาษิตว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ เป็นพระคติธรรมสำหรับความสุขปีใหม่พุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยพรประทานว่าเนื่องในอภิรักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 ขอท่านจงตั้งมั่นในศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญาเพื่อความเจริญสำเร็จทุกประการเทอญ สวัสดีปีใหม่ 2568 สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สปท 60 ปีมีความยินดีแจกข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมให้กับคณะกรรมการทุกท่าน ท่านที่ปรึกษาและสมาชิกสมาคมที่มีความต้องการท่านละ 5 ถุงรวม 25 กิโลกรัมโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์วันชัยสุพรรณจากรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ และทีมงานผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมบริจาคมาให้ท่านสามารถติดต่อขอรับข้าวสารได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวันแจ้งรายชื่อขอรับข้าวสารได้ที่นายกอนันต์นินมานนท์ 061-753-1199 และนายกฤตินนินมานนท์ผู้จัดการสมาคม 085-356-7444 วันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาที่สถาบันวิทยาการพรรคการเมืองและการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรบรรยายพิเศษเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมและการสร้างจิตสำนึกสาธารณะแก่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 15 ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภากรรมการบริหารพรรคการเมืองผู้ระดับสูงจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระองค์กรรัฐธรรมนูญสื่อมวลชนภาคเอกชนและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการประชาชน ในพื้นที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงมาตรการภายใต้การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456